วเบ้บมาแล้วอุ้ยน้องมีนน้องมีน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีน้องชา เบ้บ สวยไหมคะ ชาลอตชาลอตจิมมี่ มี
ถามหาทำไม
น้องมีนแฟนคลับจากระนอง
คุณ
คนนี้นะคุณคุณไหม
ทำมาเองให้ใครขับ
<laughs>
คนละคนกันจ้ะ มีนาได้เอามีนา มีนาได้เอารองเท้ามาปะ มงกุฎอ่ะ
อ๋อไปแล้วไปแล้วเหรอ <laughs> ไปแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมอ๋อไพลิวอยู่นี่
ไปริวแล้วกัน <laughs> ดูไปริวไว้กันนะคะ <laughs> เหลว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกปิดแล้วถ่ายไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปนู่นไหม
ตาม เราไป บำมุดไป โอ้คนอย่างเยอะอะ คนเยอะมากเลยค่ะ โอ้ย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  รถไปแล้ว
พี่ไม่นั่งหน้าพี่
โทษนะครับ ยิ่งกว่าแก้วมังกรอีก
เห็นไหมเนี่ย
ทานมา
ใครอ่ะใครมาด้วยอ่ะ
เบ
น่ารักจังเลยชาลอต
บ
หน่อยไม่ได้เลยนะ อ่านี่ขออนุญาตนะครับแฟนคลับทุกคนให้ดูบรรยากาศ ที่จังหวัดระนองแฟนคลับมาต้อนรับน้องๆขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานมิสแกรนด์ระนองรอบ
ระนองระนองระนอง
final วันนี้เก้าส่วนสำหรับใครที่จะ F บัตรนะครับสำหรับกลุ่มปิดงาน
ระนองระนองค่ะ
สัญญาณ สองเก้าเก้าพิมพ์มาด่วนบัตรเข้างานมีสาม
มันย้อนแสง
มาเร็ว
งานเปิดประตูสี่โมงนะคะวันนี้ใครที่ไปนะคะ
ทั้งฝั่งหนูกับฝั่งนี้ คนเยอะมาก
เยอะมาก
แฟนคลับทุกคนที่มาให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับนี่เหรอห้องแบงก์ก่อน สัญญาณหลุดๆตลอดเลยอ่ะ ทุกคนจ๋า F กลุ่มปิดมาหน่อยแล้วสองเก้าเก้าขอโทษทีนะสัญญาณอาจจะไม่ดีเพราะว่า <laughs> ไม่มีต่อไวไฟ
บอกว่าระนองแค่ปากซอย ย้อนแสง เห็นป่ะ
เฉพาะแฟนสปอร์ตเองห้าห้าศูนย์ ถ้ารอบชมฟรีมี
หนูเต็มเต็มเลยอ่ะ
แต่ว่าหนึ่งสามห้าศูนย์ถูกกว่า
งั้นก็ไม่ต้องจ่ายเงินพี่อุ้มแล้ว
เชียร์
ตายได้ไหมเนี่ย
พี่เบลอะไรพี่บ่าว
หนูอะตายได้ไหม
อยากกินแซ่บๆอยากกินแซ่บๆอยากกินแซ่บๆดี
สวยมาก เอ้ยสว่างแล้ว เฮ้ย เอ้ยอย่างแรก
เดี๋ยวมาทุกคน ซื้อบัตร F ได้เลยครับ
ตัวอย่างแรก
เขาเปิดประตูให้เข้างานสี่โมง สี่โมงเปิดประตู
เร็วๆสิบันทึกเร็วๆสิ
หนูร้องเพลงสองทุ่ม หนูร้องเพลงสองทุ่ม
สวยมากเลยใช่แล้ว
พี่มีนพี่มีน
ชาลอต ซื้อบัตรกันนะ มีใครมา คนอยากรู้ก็ กลุ่มปิดแฟนแกรน
ระนองแค่ปากซอย
ขับรถไม่เป็นก็ขับเป็นค่ะวันนี้
เออ
ขับรถไม่เป็น
เนี่ย
นะครับเราจะมี
ชาลอต
บายบายเจอกันบายบาย ไปแล้วนะคะ